เดี๋ยวมันจะปิว อ่ะ ใครมาทีหลังก็มาย้อนดูดูไลฟ์สดแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ พูดคุยกันไปก่อนเบื้องต้น นะครับ <coughs> ก็ มาแล้วแอดมินมาแล้วจ้าแอดมินเข้ามาแล้ว เรียกสมาชิกมาดูก่อนแป๊บหนึ่ง เรียกมาให้หมดมันยังไม่ขึ้น อัปเดต มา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 ไปอยู่ทางไหนก็มาให้หมด เดี๋ยวจัดทรงผมให้ดีก่อน อ่ะ <coughs> วิจารณ์กันไปก่อนเลยเดี๋ยวใครมาเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แล้วกัน นะครับ นะฮะ ขออนุญาตทักทายอย่างเป็นทางการสวัสดีมิรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับโอโคราชหมัดเด็ดมวยไทย นะครับวันนี้ วันพุธที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับช่วงแรกก็ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่วงที่สองก็ถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับสี่คู่หลังนะครับสี่คู่แรกก็ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับก็มวยเริ่มชกที่หกโมงเย็นนะครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกหนึ่งท่านนะฮะโอ้ยมาไล่สดสองอาทิตย์เนี่ยยังไม่มีคนติดตามหลายปานนี้เลย ยังไม่มีใครมานั่งดูฉันเลยอัศจรรย์นะครับสวัสดีทั้งแอปแดงแอปดำแอปเขียวแอปฟ้านะครับทุกแอปเลยนะครับสวัสดีทุกท่าน นะครับวันนี้มวยไทยพลังใหม่ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับสวัสดีครับพี่ภาวินนะครับสวัสดีครับโอ้ย มีพี่นี่ เป็นคนแรกที่ตาถึงมากเขามาดูไลฟ์สดผมคนแรกเลยครับพี่ภาวิน นะฮะอ่ะขออนุญาต ขออนุญาตนะครับสวัสดีสองสองหมื่นท่านนะครับมาแล้วครับสองหมื่นท่านนะครับอีกหนึ่งหมื่นจะเป็นสามหมื่นนะ นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ รายงานตัวครับผมสวัสดีครับพี่นนท์ครับสวัสดีครับเมื่อวานนี้ เมื่อวันไหนเหรอ วันจันทร์เนาะพี่นนท์เนาะ เออไม่พลาดเว้ย เดี๋ยวแชร์ให้ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆวันจันทร์สเต็ปสี่มวยเก่าแปดคู่ พลิกแพ้สองคู่คู่แรกกับน้องรู้จักกันเนาะ พี่เอ่อล้านวิวนะครับแพ้นอกซะ ถามว่าไอ้เซฟมึงชอบมวยไหมกี่ข้อเขา มันก็บอกว่าโอ้คอมันแข็งจริงๆลูกพี่ทั้งว่า คอมันแข็งจริงๆมึงอะไรแข็งแล้ววะผมแข็งที่เดียวครับ โอ้ อย่างอัศจรรย์นะครับล้านวิวนะครับน้องรู้จักกันยอดเจริญทองใต้คูบอล นะฮะก็วันวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยแพ้ไม่เป็นนะครับก็อยู่ในไลฟ์สดนี่โอ้โห ชัดเจนมากๆเลยพี่นนท์สี่ตัวที่ผมให้สี่ตัวคัดหัวกะทิที่ผมให้มาตอนเย็นนะ สุดยอดเลยนะครับก็ถือว่าในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ สดชื่นกันนะครับสดชื่นกันทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาว่ากันใหม่ครับศึกมวยไทยขอแพ้บ่เปลี่ยนนะครับเสีย <laughs> จัดไปครับลูกพี่วันนี้จัดไปมือนั้นแพ้บ่เป็นครับแพ้บ่เป็นสองตัวเนาะ สองตัวได้เนาะโอ้ยแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นมือนั้นโอ้ย หวานเจี๊ยบไม่ต้องกลัว เอ้าไอ้ก้นคุก ทำไมมาจอดรถ เขาจะจอดทำอะไรก็เรื่องของมึงก็หักหัวมานี่หวะรถมันก็ไปได้ โอ้ยขับรถเนาะมึงซื้อใบขับขี่เอานี่ โอ้ยหาปัดเอ้ย รถก็ติดเด็ดตอนนี้ มันแม่ มันไอ้ยังพอได้เด็กๆคนขับเนี่ยนะ ด่าได้ยี่ด่ามันในฟัง อย่าเด้อเด้อเด้อนี่มันจอดรถขวางทางขวางถนนเขา ไอ้หาวนี่ เฮ้ย ขับรถพ่ออย่างเงี้ยไอ้ห่า เออ แม่ ยกเหล่าขาวเฉยจอดรถได้แม่ไอ้ยังชัวนะมึงเนาะ คนคุกเขา นะฮะเอาต้องขออภัยเด้อพูดจาไม่เพาะ นะครับผมก็เป็นคนแบบนี้แหละนะครับบ้านๆซื่อๆนะครับตรงๆครับวันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเข้าเรื่องกันเลยอย่าไปสนตาสีตาสาขี่เมาขับรถ นี่คือบ่เจอตำรวจรวบมึงซะเนาะ เออจอดรถได้ดกกระดกเหล่าขาวเฉยกลางถนนเลยขี่คอเขา โอ้แต่ละวันแต่ละเรื่องเนาะรอบที่แล้วนี่ก็เอามาอีกกันนี่มาอีก ตาตาคนขายน้ำ มาอีก จับกระหลอหลืนเยี่ยวอีกโอ้แล้วก็ไปขายน้ำให้เขาโอ้ยแกก็อัศจรรย์เนาะ ตาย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  นั่นวันนั้นจอดตรงนั้นยืนเยี่ยวหนารถฉัน วันนี้ฉันจอดลบๆตอนแกก็ไปมองเก่าแหละ โอ้ถ้าเดินไปตรงนั้นคือที่กินเยี่ยวแกกรุบไปแหละดูทรงเลย นะ นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินนะครับคู่ที่หนึ่งครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยนะครับร้อยพิกัดร้อยสิบสี่ปอนด์ นะครับเจอกับหยกมณีสวนจากคาเฟ่ นะฮะเมื่อเช้าเพชรธันวามาชั่ง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับหยกมณีมาชั่งขาด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมาชั่ง หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า นะครับฟอร์มหลังของเจ้าเพชรธันวาก็ชนะเจ้าวายุชอเกตวีนาที่อ้อมน้อยนะครับชนะเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวาลี ที่อ้อมน้อยนะครับแล้วก็ชนะน็อก ที เค โอ ไม้สอภูลสวัสดิ์ที่อ้อมน้อย นะครับ ยกมณีสวนจากคาเฟ่ก็ล่าสุดชนะเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นแพ้เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศเสมอเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับมวยคู่นี้เก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยไปที่ เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับยกมณีต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดีแต่ว่าไปปลายเหี่ยว สู้ความเก๋าไม่ได้หรอกวันนี้นะครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับพี่นนท์ครับ ตัวที่หนึ่งเพชรธันวา คู่ที่สองครับกล้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่ากล้ารบโตโยต้าระยองนะครับเจอกับไฟพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์นะครับหรือว่าเจ้า อ่าแลมโบ้สิทธิ์ต็อกอากาศนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเมื่อเช้ากล้ารบมาชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง นะครับลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับไฟพยัคฆ์มาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ ฟอร์มหลังของกล้ารบครับแพ้ แพ้ขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับชนะน็อก ที เค โอ ศิลาชัยชอห้าพยัคฆ์และก็ชนะสิทธิชัยสอประสบโชค ฟอร์มหลังของเจ้าไฟพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์หรือว่าแลมโบ้สิทธิ์ต็อกอากาศนะครับชนะอัธชัยสอสุขสำราญนครพนม แพ้เพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็แพ้ ที เค โอ แสนชัยเพชรเกียรติเกียรติเพชรเดชะ นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเตี้ยลำมะขามคอเดียวเตะหนักต่อยแรงทั้งคู่ นะครับมวยคู่นี้ครับกล้ารบถ้าขยันออกอาวุธนี่ยังไงก็สดใสแบเบอร์นะครับไฟพยัคฆ์รอบวกรอโต้รอสวนนะครับแต่ผมดูแล้วการฟิตซ้อมนี่สู้กล้ารบไม่ได้นะครับน้ำเลี้ยงหน้าเสือตัวเงินนะครับกล้ารบ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมตัวที่สองครับชอบไปที่กล้ารบ นะครับ ตัวที่สามครับคู่ที่สามครับแมกนัมสอสมหมายครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับเจอกับศิลาเงินลันนาวอเตอร์ไซค์ นะครับ คู่นี้นะครับแมกนัมเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีนะครับแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับมวยอุบลศิลาเงินลันนาวอเตอร์ไซค์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลันนาวอเตอร์ไซค์นะครับสีเสื้อหน้าเสือตัวเงินพี่จิมมี่นะครับเป็นมวยน้องชายของพี่จิมมี่ นะครับ มากัดเบนนะครับเป็นมวยของมากัดเบนนะครับน้องชายของพี่จิมมี่ นะครับศิลาเงินลันนาวอเตอร์ไซค์นะครับกระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่น้อยกว่าแมกนัมนะครับแมกนัมนี่อยู่ที่สภาพร่างกายนะครับการฟิตซ้อมของศิลาเงินนี่ดีนะครับแมกนัมหายไปนาน นะครับหน้าเสือตัวเงินนะครับจะพาเชียร์พาพาเฮพาอุ้มนะครับเป็นตัวเข้าป้ายชิงเข้าป้ายก่อนนะครับแมกนัมต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับสองยกอย่าไปเข้า นะครับศิลาเงินนี่ สามสี่นี่แรงมากๆนะครับเขาในเหนียวแน่นชกตลอดห้ายกนะครับส่วนตัวเลยนะครับตัวที่สามผมชอบไปที่เจ้า ศิลาเงินลันนาวอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมจะมารัดรวบให้อีกทีหนึ่งนะพี่พี่นนท์อย่าเพิ่งหนีผมนะ ไม่มีใครอยู่หน้าไลฟ์ผมเลยนะครับมีแต่พี่นนท์ นะครับดูแล้วนะครับโอ้ย <coughs> คู่เอกช่วงแรกครับชาติชาติพยัคฆ์ลันนาวอเตอร์ไซค์นะครับเจอกับคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ชาติพยัคฆ์มาชั่งมาเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอดี คฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์มาชั่งมาเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับฟอร์มหลังของเจ้าชาติพยัคฆ์ก็แพ้เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งชนะ ที เค โอ ขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองหรือว่าเจ้าเพชรทองคำตอหมอศรี คฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์นะครับไฟนาลายพอพลวัน นะครับเกียรติหมู่เก้าสันติอุบลเอ่อสันติสุรินทร์ตัวเดียวกันนะครับฟอร์มหลังนี่สดมากๆนะครับชนะเพชรเรนูเกียรติธงยศชนะทศวรรษอวัฒนาที่สุรินทร์นะครับแล้วก็ล่าสุดชนะสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้า นะครับมวยคู่นี้นะครับปลายๆนี่ ต้นๆนี่คฤหาสน์ลุ้นนับลุ้นน็อกเลยนะเพราะว่าอาวุธคมหนักแรงนะครับอาวุธเฉียบคมมากๆเด็กคนนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคมหนักแรงนะครับผมจัดมาตั้งแต่สามสิบ สามสิบ สามสิบห้าโล ชาติพยัคฆ์ชาติพยัคฆ์ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ลันนาวอเตอร์ไซค์นะครับกับศิลาเงินนะครับคู่นี้นะครับชาติพยัคฆ์ไปปลายเข่าในแข็งแรง นะครับแทงเจ็บนะครับ คฤหาสน์เก๋าเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคมหนักแรง ส่วนตัวออกรองไปที่เจ้าคฤหาสน์นะครับชห้าพยัคฆ์ ออกรองไปที่คฤหาสน์นะครับทางมวยผมมองดูคฤหาสน์ได้เปรียบนะครับเป็นตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่องนะครับสมาชิกทุกท่าน นะครับนี่คือคู่ที่สี่ นะครับคู่ที่ห้าครับเพชรนนท์สัง นะครับเกียรติธงยศนะครับเจอกับสองแผ่นดินไรซิ่งมวยไทยหรือว่า มุมทะเลมวยไทยนะครับสอพานทะเลยิม นะครับเพชรนนท์สังฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติธงยศ นะครับผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับ สองแผ่นดินนี่ ซ้อมอยู่ที่ค่าย เอฟ เอ Group นะครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มาเช้ามาขาดคนละจุดห้านะครับ ล่าสุดเพชรนนท์สังก็ชนะสองแผ่นดินไลซิ่งมวยไทยนะครับสองแผ่นดินกับแพ้เพชรนนท์สังวันนี้มาแก้มือ นะครับความเป็นมวยน้อยกันทั้งคู่ความ ตัวนำไปก่อนสองแผ่นดินนะครับแต่ว่าทะเลทะล่าอาจจะเพชรโดนเพชรโดนสังสวนได้ นะครับส่วนตัวผมเลยชอบไปที่เจ้าเพชรนนท์สังเกียรติธงยศ ชื่อมันมวนใช่ปะเพชรนนท์สัง ตายฮาแล้ว คู่ที่หกครับสิงห์นาชาสิงห์นาคาสิงห์อาชาเจอกับใบไผ่โชคดีมวยไทยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์มาเช้าสิงห์นาคามาชั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปดลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับใบไผ่มาชั่งหนึ่งร้อยสี่สิบสองใบไผ่น่าจะเป็นมวยมาแทน สิงห์นาคาสิงห์อาชานี่เป็นมวยในตัวยืนฟอร์มหลังแพ้เสือเกมชอโชคเจริญการช่าง นะครับแล้วก็ฟอร์มหลังของใบไผ่ก็แพ้ นักชกต่างชาติเยนเอฟนะครับเยฟเอ็นนะครับนะฮะเยฟเอ็นนะครับคู่นี้ทางมวยไปก่อนเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยแข็งแรงไปปลายสิงห์นาคาส่วนตัวชอบไปสิงห์นาคาสวัสดีคุณแม่น้ำทิพย์นะครับคุณแม่ของเจ้ายอดโพทอง นะฮะ คู่ที่เจ็ดในรายการนี่โอ้โห ชกวันนี้ลุ้น สามแสนห้าหมื่น แน่นอนเพชรสุวรรณสอสลาวุธนะครับเจอกับเทพนาคินธนพลรีสอร์ท หรือว่าเจ้าชำปางำปอประมุกมวยคู่นี้เคยหวดกันมาแล้วนะครับที่อ้อมน้อย นะครับ เทพนาคินนี่ได้เมาแต่ว่าเพชรสุวรรณนี่ทุบน็อก นะครับมาเช้าช่าง หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก นะครับเพชรสุวรรณนะครับมาช่างอ่า หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก เทพนาคินมาช่าง หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก เท่ากันคู่นี้น่าจะไม่ได้ลดนะ พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก สวัสดีพี่ณภักดิ์ณภักดิ์ ทักทายสมาชิก YouTube หน่อยครับพี่ชาย สวัสดีสมาชิกในช่องแดงนะครับทุกท่าน นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแชร์ไปเถอะครับ นะครับแชร์แชร์ให้ฉันเด้งพอคนรู้จักฉัน นะครับ สวัสดีสมาชิกทางช่องแดงนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ณภักดิ์นะครับ อ่าเพชรสุวรรณฟอร์มหลังก็ชนะทีเคโอเทพสั่งปากเกวินมวยไทยนะครับชนะเทพปาคินธนพลรีสอร์ทแพ้เผด็จศึกต่อเยี่ยมสวนเทพ คามินธนพลรีสอร์ทก็แพ้น็อกแคนชัยรัตพันดักรัตนบุรี ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับและชนะน็อก ที เค โอ เพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ ล่าสุดชนะลำพันเอ่อพันลำสอสมหมาย คู่นี้ครับต้นๆนะครับต้นๆนี่เทพนาคินได้ลุ้นนะครับเพชรสุวรรณนี่เวลาโดนออกอาวุธโดนนี่จะเจ็บไหมจะแหยงไหมนะครับเพชรสุวรรณนี่ดักโต้ดักเตะดักเสียดักเถียงดักแทงนี่ผมมองดูดีกว่านะครับแต่ว่าเวลาโดนอาวุธเขาบ้างนี่จะเจ็บหรือเปล่า นะครับส่วนตัวผมมองไปๆนะครับเก๋าๆเกมกว่านะครับเพชรสุวรรณสอสลาวุธ คู่เอกในรายการ ปิดท้ายท้ายสุดธีรพลแดงเขาทรายธีรพลลูกบ้านใหม่ เจอกับลาเอลมวยไทยเจพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ธีรพลมาชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยป๋องเซเว่นฟาร์ม นะครับลาเอลมวยไทยเจนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเจเชียงใหม่นะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับที่ยิมมวยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองลด ศูนย์จุดสอง ฟอร์มหลังของธีรพลก็แพ้เพชรก้องฟ้าสอสมหมายที่ชลบุรีนะครับปีนั้นผมจัดที่วัดแหลมแค นะครับพลิกแพ้ประมาณ สิบห้าหนึ่ง นะครับ ชนะ ที เคโอสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะแล้วก็แพ้มิสเตอร์แก่นบางแสนไฟขับ
จุดสอง ฟอร์มหลังของธีรพลก็แพ้เพชรก้องฟ้าสอสมหมายที่ชลบุรีนะครับปีนั้นผมจัด
นะครับ มิสเตอร์แก่น พี่ชายมิสเตอร์แก้ว ราเอลมวยไทยเจนะครับชนะมนดำหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งแพ้สมานชัยสอสมหมายแล้วก็ล่าสุดชนะโดโดกอศักดิ์ไพลินที่เวทีมวย ราชดำเนินต้นๆไปก่อนครับธีรพลแดงเขาทรายฝีมือสมองไอคิวมวยดีอาวุธคมหนักแรง ราเอลไปไปนะครับ ฝรั่งบ้า นะครับเดินบูดุดันมีหมัดมีศอกสลับนะครับแต่ผมชอบทางมวยไปที่ เจ้าธีรพลแดงเขาทรายใครยังไม่มีข้อมูลมวยนะครับกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับจะรู้ข้อมูลก่อนที่ผมจะไลฟ์สด นะครับจะรู้ข้อมูลก่อนเบื้อนก่อนบ้านก่อนเมืองนะครับเวลาชั่งน้ำหนักเสร็จรูปคู่รูปถ่ายนะครับฟิตซ้อมยังไงอะไรยังไงจะรู้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมานะฮะ ก็สอบถามแอดมินเลยยังทำยังไงถึงจะได้อยู่กลุ่ม วี ไอ พี หมัดเด็ดมวยไทยนะครับทำยังไงถึงจะได้เสื้อสวยๆทำยังไงถึงจะได้ฟังลายเสียงฟรีนะครับสอบถามที่แอดมินเลยนะครับกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ลุ้นนับลุ้นน็อกคู่ไหนดีครับพี่ชายพี่อะไรนี่ นารุตนานี่นะอะไร ลุ้นนับลุ้นน็อกคู่ไหนดีนะพี่ชายอ่ะอ่ะคู่นี้เลยผมจะบอกลุ้นนับลุ้นน็อกมีสองคู่พี่ นะครับ ผมอ่านไม่ถูกเว้ยพี่นรุตนี่นรุตเออ ลุ้นนับลุ้นน็อกสายตาผมนะมีสองคู่คู่ที่สองคือกล้ารบกับไฟพยัคฆ์นี่สายต่ำเลย นะครับคู่ที่เจ็ดนะครับเพชรสุวรรณกับเทพคามิน นะครับสองคู่ต่ำ กดไว้เลยลุ้นนับลุ้นน็อกนี่กดไว้เลยต่ำ นะครับไม่เสียเปรียบอย่างแน่นอนผมมองดูสองคู่นี้แหละมีสิทธิ์ล่วง นะครับใครไม่รู้และใครล่วงนะครับยังไงก็ต่ำ นะครับสองคู่นี้ยังไงก็ต่ำ นะฮะเอา พี่ พี่นนท์พี่นนท์รอฉันนี่อ่ะ โฆษณาจบแล้วเดี๋ยวจะมาพูดไล่เรียงใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ใหม่นะครับ อ่ามวยรักมวยชอบนะครับผมแจ้งไปในกลุ่มแล้วใครอยู่ในกลุ่มนี้จะรู้เลยแต่อยากรู้รายละเอียดนี่มาถามผมตรงหน้าไลฟ์สดนะครับรายละเอียดเชิงชกตัวนำไปก่อนตัวแพ้ตัวชนะอ่ะอันนี้อยู่ที่ทัศนวิจารณ์ของผมแล้วก็ผมแนะนำไปแล้วนะครับพี่ มันก็อยู่ที่ กระดูกการเล่นของพวกพี่แล้วนะครับ นะฮะอันนี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับอ่ะมาไล่เรียงกันแปดคู่เดี๋ยวผมจะบอกพี่นนท์ว่าแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นตัวใดเนี่ยนะฮะ อ่ะคู่ที่หนึ่งครับวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินมวยเริ่มชกหกโมงเย็น นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยนะครับเจอกับหยกมณีสวนจากคาเฟ่เพชรธันวาเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่าหยกมณีต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกอาวุธคมหนักแรงส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย คู่ที่สองกล้าลบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับไฟพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์หรือว่าเจ้าแลมโบ้สิทธิ์ต็อกอากาศนะครับกล้าลบฝีมือสมอง ไอ คิว มวย คล้ายๆกันมวยคู่นี้นะครับแต่ว่านะครับความเป็นอยู่น้ำเลี้ยงนะครับกล้าลบดีกว่าไฟพยัคฆ์นี่ ขาดการชกอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนตัวนะครับการทนอาวุธเนี่ยผมมองดูกล้าลบจะดีกว่านะครับผมชอบไปที่เจ้ากล้าลบ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม นะฮะ คู่ที่สามแมกนัมสอสมหมายเจอกับศิลาเงินลันนาวอเตอร์ไซค์นะครับคู่นี้เก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยแมกนัมนะครับต้นๆสองยกอย่าเพิ่งเข้านะครับศิลาเงินอ่าศิลาเงินเข่าในเหนียวแน่นบูดูดันนะครับให้ผลสองยกไปก่อนค่อยเข้าศิลาเงินส่วนตัวผมชอบไปที่ศิลาเงินลันนาวอเตอร์ไซค์ คู่เอกช่วงแรกครับชาติพยัคฆ์ลันนาวอเตอร์ไซค์เจอกับคฤหาสน์ชอห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้ทางมวยไปก่อนเข้าไปที่เจ้าคฤหาสน์หน้ารองมากๆเข้าไปก่อนเลยนะครับชาติพยัคฆ์แรงปลายๆนะครับแต่ว่าคางเปาะ นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าคฤหาสน์ชอห้าพยัคฆ์เลยทางมวยไปก่อนยังไงก็ไม่เสียเปรียบ นะครับคู่ที่ห้าครับเพชรนนสังเกียรติธงยศเจอกับสองแผ่นดินในซิ่งมวยไทยนะครับเพชรนนสังเคยชนะมาวันนั้นลูกอีเป๋อยังไงไม่รู้นะครับทุบล่วงเลยนะครับสองแผ่นดินนี่ ก็เป็นมวยทรงคล้ายๆกันนะครับบอกตรงๆมวยคู่นี้ทรงคล้ายๆกันออนแอนยังใหม่ทั้งคู่นะครับออนแอนยังใหม่ทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เพชรนนสังเกียรติธงยศ นะครับคู่ที่หกสิงห์นาคาสิงห์อาชานะครับเจอกับใบไผ่โชคดีมวยไทยนะครับสิงห์นาคาสิงห์อาชาชกมวยต่อเนื่องกว่าการยืนระยะดีกว่านะครับส่วนตัวชอบไปสิงห์นาคา นะครับ คู่ที่เจ็ดนะครับต่ำแน่นอนนะครับเพชรสุวรรณสอสราวุธเจอกับเทพนาคินธนพลรีสอร์ทหรือว่าเจ้าชำป่างามปอประมุก นะครับเพชรสุวรรณเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยแต่ขี้เกียจออกอาวุธอาวุธคมหนักแรงนะ นะครับเทพนาคินต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกกล้าบวกกล้าแลกกล้าทำ นะครับเทพนาคินนะครับคู่นี้ยังไงก็ต่ำไม่รู้ใครจะโดนน็อก แต่มองดูไปปลายการเอาตัวรอดผมชอบไปที่เจ้าเพชรสุวรรณสอสราวุธ คู่ที่แปดครับ ธีรพลแดงเขาทรายเจอกับลาเอลมวยไทยเจทางมวยไปก่อนเข้าไปที่เจ้าธีรพลไม่ต้องพูดมากอะไรเยอะ นะครับธีรพลแดงเขาทรายทางมวยไปก่อนอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัว นะจ๊ะ นะครับอ่าอันนี้คือแปดคู่มวยรักมวยชอบ นะครับสเต็ปซีมาหรือยังพี่นนท์พี่นนท์อยู่ไหมครับ พี่นนท์ครับทักผมหน่อยครับอยู่ไหมพี่ ทักทายสมาชิกทางช่องแดงด้วยนะครับ ทักทายทุกท่านนะฮะ อ่าอยู่ไหมครับ ใครใครอยู่ทักทายหน่อยฮะ เออสเต็ปซีวันนี้ สเต็ปซีวันนี้ ได้น้อยแต่ได้แน่ สเต็ปสี่วันนี้ฟังดีๆได้น้อยแต่ได้แน่ นะฮะ ได้น้อยแต่ได้แน่ๆนะจ๊ะ สเต็ปสี่นะครับสี่ตัวเน้นๆเน้นๆเลย ฟัง ผมจะบอก สเต็ปสี่นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินได้น้อยแต่ได้แน่ วันนี้ตัวที่หนึ่งผมชอบไปที่เจ้าเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย นะครับ ตัวที่สองผมชอบไปที่ก้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นะครับ ตัวที่สามผมชอบไปที่เจ้าศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ ตัวที่สี่ปิดท้ายธีรพลแดงเขาทราย นะครับสเต็ปสี่วันนี้เพชรธันวาอีเกิลมวยไทย ก้าลบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ธีรพลแดงเขาทรายนะครับสี่ตัวเน้นๆตอกสดๆเดือจ้ะ นะครับสองโตแพ้บ่เป็นครับมือนี่ครับ สองโตแพ้บ่เป็นครับ สองโตแพ้ไม่เป็นสองตัวแพ้ไม่เป็นเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยกับ ธีรพลแดงเขาทรายสองโตแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น นะครับสายต่ำทำงานไม่รู้ใครจะโดนน็อก คู่ที่สองกับคู่ที่เจ็ดต่ำแน่นอนไม่ต้องกลัว ไม่รู้ใครจะโดนน็อกนะฮะไม่รู้นะครับ ใครจะโดนน็อกนะครับต่ำยังไงก็ต่ำ นะฮะ เอา ครบแล้วแปดคู่ก็ให้แล้วสี่คู่ก็ให้แล้วสองตัวก็ให้แล้วต่ำก็ให้แล้ว นะฮะ ใครยังไม่ใครยังไม่ได้อะไรอีก นะครับมาฟังตรงนี้เลยนะครับแปดคู่รวด แปดคู่รวดเลยนะเอามาเดี๋ยวจะไล่ให้ใหม่แล้วจะจะทีเดียวเลยนะครับแล้วก็จะสเต็ปสี่มวยชอบสองโตแพ้บ่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ สายต่ำทำงานนะครับ ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับตัวที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่เจ้าเพชรธันวานะครับตัวคู่ที่สองครับชอบไปที่ก้าลบคู่ที่สามครับชอบไปที่ศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ คู่ที่สี่รองไปที่คฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์นะครับคู่ที่ห้าเพชรนนท์สังเกียรติธงยศ คู่ที่หกสิงห์นาคาสิงห์อาชาคู่ที่เจ็ดผมชอบไปที่เจ้าเพชรสุวรรณสอสลาวุธ คู่ที่แปดธีรพลแดงเขาทรายสเต็ปสี่วันนี้ได้น้อยแต่ได้แน่เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยก้าลบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ธีรพลแดงเขาทรายสี่ตัวนะครับสองโตแพ้บ่เป็นครับมวยรักมวยชอบสองโตแพ้บ่เป็นเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยกับธีรพลแดงเขาทรายสองโตแพ้บ่เป็น สายต่ำทำงานคู่ที่สองครับกล้ารบ พี เค แสนชัยกับไฟพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์แล้วก็คู่ที่เจ็ดครับ เพชรสุวรรณสอสลาวุธ กับเทพนาคินธนพลรีสอร์ทไม่รู้ใครจะโดนน็อกแค่นั้นแหละยังไงก็ต่ำเชื่อโอโคราชใครยังไม่มีข้อมูลมวยกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ใครอยากได้เสื้อสวยๆก็สอบถามที่แอดมินนะครับอยากฟังลายเสียงฟรีจากหมัดเด็ดมวยไทยก็สอบถามที่แอดมินกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ นะครับ อ้าว ครึ่งชั่วโมงละตอกน้ำกันพูดมากหลาย เลียวพอไหม คนไปไหนหมด ก็ไปเรียกเขามาให้ดึงวะ สงสัยไปดูวอลเล่ เออเอ็งก็มาขึ้นไล่สดตรงกับบอลเลย์บอลเนาะ เวียนกรรม เอ้าใครอยากดูบอลเล่ก็ไปดูฉันกิลงแล้ว ถ้าอย่างนั้นคนไม่ค่อยมีไหม เนาะเข้าไปดูบอลเล่กันนี่ เอาไปดูบอลเล่กับไปดูเด้อใครยังไม่ใครยังไม่ไม่ไม่ ไม่ทราบข้อมูลนะครับมารีรู้ได้ใครอยากได้ข้อมูลก็กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับข้อมูลส่งไปในกลุ่มหมดทุกอย่างแล้วนะครับข้อมูลชัดเจนส่งไปในกลุ่มเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็ปแปดสเต็ปสี่แพ้บ่เป็นสายต่ำวันนี้ชัดเจนอยู่ในไลฟ์ตรงนี้อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะนะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาฟังรายเสียงฟรีรับเสื้อฟรีๆกันไปเลยนะครับเอาแค่นี้แหละพากันไปดูวอลเลย์ซะ แค่นี้เลยเด้อจ้ะเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ